ประทับใจการตีความคือปกติเวลาพอบอกว่าเป็นนิทรรศการเราก็เห็นภาพของโบรชัวร์แผ่นพับและรูปแบบแข็งๆพร้อมประกอบข้อความใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือมันมีความเป็นแบบ art exhibition
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับประจำเดือนแล้วก็ ผ้าอนามัยค่ะที่แบบผู้หญิงต้องเสียโดยโดยใช้เหตุอะไรแบบนี้
รู้สึกว่ามันเปิดโลกกว้างแล้วก็เหมือนเหมือนว่าเรารู้ว่าเกี่ยวกับยุคสตรีค่ะมันดำเนินมาตั้งแต่แรกเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นนิทรรศการที่ดีมากค่ะแล้วพอมาดูแล้วก็แบบเออก็ได้ความรู้มากจากบอร์ดให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าดีที่เขาทำเรื่องเหล่านี้ออกมา
จริงๆแล้วมันดีนะคือทุกคนอ่ะมี voice เรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องประจำเดือนเรื่องไอ้ผ้าอนามัยมันควรฟรีอะไรเงี้ยการที่พรรคเพื่อไทยเอามันขึ้นมาบนโต๊ะมันก็เลยเป็นทางหนึ่งที่ทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มัน matter จริงๆนะเป็นหมุดหมายใหม่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะได้รับการรับฟังและถูกผลักดันเป็นนโยบายจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีนะเป็น move ที่ดี
รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจจะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับการผลักดันเกี่ยวกับสตรีเพราะว่านี่ก็เรียนโรงเรียนหญิงล้วนเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเรื่องผ้าอนามัยหรือเรื่องประจำเดือนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับความสนใจหรือว่าไม่ได้แสงเท่าที่ควรค่ะ
แบบเออเข้ากับยุคสมัยนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายมากอะค่ะมันเป็นเรื่องปกติรู้สึกดีที่แบบเออหยิบสิ่งนี้ขึ้นมา
ครั้งแรกที่เห็นโปสเตอร์ก็คือจึ้งมากจึ้งมากกับคำว่ากีแล้วเป็นพรรคเพื่อไทย
ก็เป็นนโยบายที่ดีค่ะเราคิดว่าเอ่อเห็นจากที่เดินดูนิทรรศการแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสวัสดิการที่สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะแล้วก็เห็นแววว่าจะสามารถเข้าถึงทุกคนได้ค่ะแล้วก็อาจจะมีการพัฒนาต่อในอนาคตค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
คือผมคิดว่าพื้นที่ขององค์กรสนับสนุนทางการเมืองเนี่ยมันควรจะมีพื้นที่เคลื่อนไหวทางศิลปะมาตั้งแต่เริ่มต้นการสถาปนาเป็นสถาบันทางการเมืองแล้วนิทรรศกีนี่เป็นตัวเปิดศักราชให้เราเห็นว่าเราใช้การขับเคลื่อนความเป็นการเมืองผ่านบริบทโครงสร้างทางสังคมในสถานะของความเป็นผู้หญิงเนี่ยมันถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอดในฐานะของผู้ให้กำเนิดความอุดมสมบูรณ์การปฏิวัติการเคลื่อนไหวมันไม่ได้เกิดจากศิวลึงของผู้ชายหรอก
ผ้าอนามัยมันก็สมควรจะเป็นสวัสดิการจากรัฐให้อยู่แล้วมันจะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นในด้านสุขอนามัย
มันไม่ใช่ความรับผิดชอบที่เราต้องมารับผิดชอบนะจุดนี้มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะต้องมี
ในเรื่องนี้ก็จะเป็นความจำเป็นนะคะในเรื่องของการเข้าถึง สุขอนามัยที่ดีก็เป็นก้าวแรกที่เราคิดว่าสำคัญและทำได้จริงและทำได้ง่ายชื่นชมนะคะที่ที่พรรคเพื่อไทยได้นำประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็จัดให้ประชาชนได้เข้าถึง step ต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยสามารถที่จะผลักดันได้ในเรื่อง องค์ความรู้นะคะที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของผู้หญิงนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของที่เรียกว่าสติกมาหรือว่าอคติที่เกี่ยวกับทางเพศที่มากับการมีประจำเดือนนะคะ
มันต้องเป็นไปได้ดิวะทำไมมันถึงจะเป็นไปไม่ได้ในเมื่อเราเอาเงินภาษีมากมายไปใช้กับอย่างอื่นที่แม่งไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนตั้งเยอะตั้งแยะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องเป็นไปได้แต่พอเรามาที่นิทรรศกีเรายิ่งรู้สึกว่ามันเป็นไปได้มากกว่าเดิม
ของพวกนี้มันควรจะเป็น สิ่งพื้นฐานที่มันควรจะ ควรจะเข้าถึงได้อะค่ะ มันปลดล็อกตรงนี้ได้อะแสดงว่ามันจะนำไปสู่สวัสดิการหลาย ๆ อย่าง
เป็นนโยบายที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าอย่างของพรรคเพื่อไทยมีโครงการนำร่องภายในพรรคก็โรงเรียนหญิงล้วนก็อยากไปทำบ้างเหมือนกันค่ะ
การให้สังคมได้มีเรียกว่า awareness ร่วมกัน ว่าเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนกลุ่มไหนนะคะ ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลพื้นฐานจากรัฐเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถนำวิธีการง่ายๆแบบนี้แหละ ที่นำไปสู่สิ่งที่รัฐบาลควรจะทำให้เรา